ทิยังเหลือเลย ใส่น้ำปูนใสใส่กะทินะคะเนี่ยใส่กะทิใส่มะพร้าวขูดอะ่ะ แล้วก็จะมีน้ำปูนใสนะแม่แก้วกองเอานะอันนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะเทใส่ขวดไว้เนี่ยค่ะทำได้อีกเนาะ เดี๋ยวจะบอกวิธีละลายน้ำปูนอะเดี๋ยวจะทำคลิปเป็นละลายน้ำปูนใส่อะ เอาไว้อะ ขอบคุณนะคะ มันมันเกินแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไม่รู้ว่า เหลือกี่คนเนาะ พี่ พี่สายพินจะไปบ้านใครอีกไหมอ่ะแม่แก้วจะ เสร็จแล้วแม่แก้วก็จะลงแล้วนี่มีบ้านคุณ คุณสองเล่ขึ้นเนาะ อีกอีกหนึ่งนาทีค่ะเนาะ อีกหนึ่งนาทีแม่แก้วก็จะขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะเนาะกล้วยจะสุกแล้วค่ะ มันมันกรอบดีนะคะ แม่แก้วเอาไปให้บ้านคนที่แม่แก้วเอา ไปให้ เอนะแล้วแม่แก้วก็ถ่ายลงด้วยเดี๋ยวตามไปดูย้อนหลังให้ค่ะอยากให้เขาค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ แล้วโทรหาได้ไหมคะแม่แก้วลงแล้วเดี๋ยวพี่สายพินโทรหานะเดี๋ยว ค่ะค่ะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สายพินขอบคุณคุณพเยาด้วยนะคะเพิ่งเข้ามาเนาะ ถ้ากดไลค์ไม่เป็นก็กดตรงสามจุดนะคะเพราะเขาขึ้นแนวแนวตั้งมันจะไปกดตรงสามจุดนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์เลยนะคะเนาะสุกแล้วค่ะกล้วยสุกแล้ว เดี๋ยวแม่แก้วพรุ่งนี้เลยแม่แก้วจะเอาไป ก็น่าจะหลายบ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเป็น เป็นช็อตๆไปเนาะไปให้พี่สาวด้วยน้องชายด้วยน้องเขยด้วยอะไร กินกันนี่แหละพี่ๆน้องๆนี่แหละหลายบ้านแล้วก็ให้คนแก่อีกยังไม่ให้อีกเลยอ่ะตั้งสามสี่คนอ่ะ เขาอยู่บ้านเฉยๆก็เวลาลูกหลานไปทำงานก็นอนอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรกินเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะกินคนเดียวนะ ผักก็แบ่ง บางทีเก็บมาเยอะๆก็แบ่งให้คนนู้นคนนี้คนละกำสองกำอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขายหรอกค่ะช่วงนี้ ผักออกเยอะ แต่ว่าจะมุงสแลมนะมันผักไอ้นั่นมัน อะไรนะกวางตุ้ง กวางตุ้ง ฮ่องเต้อะกำลังจะได้แล้วอีกสักห้าวันนะแม่แก้ว ทำแปลงหมักเอาไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้าวัน ห้าวันแล้วแม่แก้วจะไปลงแปลงแล้ว แล้วก็จะมุงสแลมไว้ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่ไตพินนี่กระทะสุดท้ายเลย ถ้าสุดท้ายร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมันจะไม่ค่อยเหลืองอุ้ยร่วงไปถึงนู่นแต่ว่าไม่เป็นไรมันอยู่บนโต๊ะ พี่ไดพินอันนี้ น่ากินมากเลยอันนี้จะเหลือกล้วยกล้วยมันนั่นเนาะดูเลยเต็มถาดเลยนี่ถ้าขายก็ได้หลายบาทอยู่แต่ว่าไม่ขายนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ มันร่วงลงไปสามสี่ชิ้นแล้วเนี่ยข้างล่าง ร่วงลงพื้นอ่ะ ขอบคุณนะคะ ก็คลิปนี้ไลฟ์นี้จะขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณสี่ล้านดวงใจขอบคุณค่ะคุณผัดไทยที่อยู่ จอดให้แม่แก้วกับคุณพี่สายพินกับ สี่ล้านดวงใจน้องทางเงินห้าล้านดวงใจขอบคุณค่ะลงแล้วนะคะ บายบายค่ะโบกมือใครอยู่โบกมือด้วย ห้าล้านดวงใจเนี่ย พี่สายพินขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าคุณอ้ำขึ้นหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณนะคะลงแล้วค่ะ บาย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  ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเข้าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเนาะ ว่าจะทำคลิปไอ้ วิธีเข้าหลังบ้านนะให้เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดูตอนนี้เพื่อนมาเยอะอ่ะพี่สายพิน ตั้งหลายคนน่ะ ขอบคุณนะคะลงไลฟ์แล้วนะคะกล้วยทอดวันนี้ก็ จะนำไปแจกคนแก่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี